สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนค่ะพบพ้อกันอีกแล้วจ้ากับหมอลำทำเกษตรมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกร คือการปลูกบักเขือเทศเชอรี่รายได้ดี มีกำไรงาม ไปเบิ่งเกษตรกรท่านนี้กันเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวรพงษ์แสนวงศ์อยู่บ้านคำก้อม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธรครับผม
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเกษตร แบบปานีตนะคะ เป็นปลูกมะเขือเทศพันธุ์หยังคะคุณวรพงษ์
มะเขือเทศเชอรี่ครับผม
เป็นพันธุ์เชอรี่แม่นบ่คะซับมาหน่วยงามคักแท้ปลูกยากบ่คะนี่
ครับ บ่ครับบ่ยากครับ แต่ว่าก็เอาใจใส่ดูแลแบบพิถีพิถันแหน่ครับผม
อันเฮาขายอยู่บ่คะนี่หรือจั่งใด
ขายครับผมแต่ว่าต้องให้ได้ความหวานให้มาตรฐานของทางอาจารย์เพิ่นกำหนดไว้ครับ
ขายอยู่เนาะ
จั่งสามารถเอาออกขายได้ครับ
อ๋อ คือมันสุกเต็มที่ซะก่อนแม่นบ่คะ
ครับผม ต้องวัดความหวานให้ได้อยู่9 ถึง 10 บิตขึ้นครับ เพิ่นจั่งจะเอาออกขายได้ครับผม
อ๋อ แสดงว่ามันต้องอยู่ในการควบคุมเนาะ
ครับผม
ทางด้านรสชาติ ด้านความหวานแซ่บบ่คะแซ่บบ่
หวานครับ เนื้อฉ่ำ เม็ดน้อย น้ำน้อยครับ
อืม
เนื้อแน่น
อืม
จะบ่คือมะเขือเทศทั่วไปครับ มะเขือเทศ
อันเห็นหน่วยน้อยๆจั่งซี้เพิ่นสิมีความหวานเราเป็นกินเป็นแทนผลไม้ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับกิน
บ่แม่นมะเขือเทศใส่ตำบักหุ่งตั่ว
บ่ครับบ่ได้แม่นครับผม
บัดนี้ขั้นตอนวิธีการปลูกเราปลูกยากบ่คะ
ก็เตรียมดินครับผม เตรียมดินให้ได้ ค่า pH อยู่5-6นี่นะครับ
อันได้ยินว่าเป็นอกม.ของอำเภอสิรินธรแม่นบ่คะ
แม่นครับผม เป็นประธานอกม.
อ๋อเฉพาะเพิ่นรู้ เพิ่นรู้
อำเภอสิรินธรครับ
เพิ่นรู้เรื่องดินเนาะค่ะเนาะรู้เรื่องดินคือเราต้องวัดค่า pH ก่อน
ครับ
จั่งค่อยเอาลงปลูกเนาะค่ะปลูกนี่เป็นปลูกในโรงเรือนเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม ต้องปลูกในโรงเรือนอย่างเดียวครับ
เพื่อการดูแลง่ายแม่นบ่คะหรือจั่งใด
มะเขือเทศต้อง ครับผม แม่น ดูแลง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่ทางมหาลัยเพิ่นเอามาให้ปลูกครับเป็นงานวิจัยของอาจารย์เพิ่นที่นำมาให้ปลูกทดสอบกับสภาพอากาศบ้านเราครับว่าจะได้ผลดีบ่
ค่ะ อ๋อ ว่าสิรินธรบ้านเรามันสิปลูกมะเขือเทศพันธุ์นี้ได้บ่ประมาณว่าเนาะจ้ะเนาะส่ำนี้แม่นบ่คันสุกแม่นบ่คะส่ำนี้
ก็ยังบ่ทันเต็มที่ปานใดครับ <chuckles>
อ๋อบ่ทันเต็มที่เนาะต้องให้แดงเต็มที่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม ครับผม ครับ
อ๋อแสดงว่าต้องควบคุมอุณหภูมิทั้งน้ำการให้น้ำนี่ให้จั่งใดคะรดมาแต่ทางเทิงเลยหรือแม่นรดทางจากทางลุ่ม
ครับ จะรดตั้งแต่ทั้งข้างล่างครับ อย่าให้ถูกใบครับ ต้องรดข้างล่างทั้งรากอย่างเดียว
อ๋อ ด้านความสะอาดข้างล่างนี่เราก็ต้องเบิ่งนำแม่นบ่คะมี
ครับผมต้อง
บ่ได้ปลูกอย่างอื่นนำแม่นบ่บ่ได้ปลูกอย่างอื่น่
โรงเรือนนี่ บ ได้ปลูกอย่างอื่นครับผม
อ๋อต้องเฉพาะเพิ่นอย่างเดียวเลย
ครับผมคือการ
อ๋อ
ให้อาหารการกินอาหารนี่คันพืชตัวอื่นเอาไปกินนำนี่มันจะ ควบคุมยากควบคุมปุ๋ยควบคุมน้ำนี้ความหวานมันจะควบทำเฮ็ดให้ยากขึ้นครับ
อ๋อลักษณะแบบนี้คือเป็นมะเขือเทศที่บ่ได้ใช้สารเคมีแม่นบ่คะ
บ่ครับบ่ได้ใช้สารเคมีปลูกแบบอินทรีย์ครับผม
อ๋อ อ๋ออินทรีย์ล้วนๆเนาะค่ะเนาะเราปลูกนี่ปลูกในโรงเรือนแม่นบ่คะ
ครับ ครับปลูกในโรงเรือนครับ
อ๋อปลูกได้แต่เฉพาะในโรงเรือนเนาะเพราะมันควบคุมเรื่อง
โรคแมลงครับผม
แมลงเรื่องโรคเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำคือทุกอย่างต้องควบคุมทั้งเบิดแม่นบ่คะ
ครับ ครับผมครับ
ขายง่ายบ่คะมะเขือเทศพันธุ์นี้
ตอนนี้เรากำลังทำตลาดอยู่ที่อุบลนะครับก็
อ๋อ
ผลตอบรับของสมาชิกในกลุ่มก็ขายได้ดีอยู่ครับผม
ค่ะคันสมมุติว่าพี่น้องสิมาซื้อกับสวนจั่งซี้คุณวรพงษ์ขายบ่คะ
ขายครับผม
ขายเนาะ
ครับผม
คันมานี่ก็คือเป็น มะเขือเทศที่ปลอดสารบ่ได้ใช้สารเคมีเนาะ
ครับผม
ความหวานก็
เก้าบิดขึ้นครับผม
เก้าบิดขึ้นจั่งสิปล่อยออกแม่นบ่คะ
ครับผม
เบิ่งยอดสังเกตเบิ่งยอดค่ะพี่น้องเพิ่นยังสิให้ลูกเกิดดอกออกผลอีกหลายอยู่ค่ะเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของเพิ่น สภาพพื้นที่คือข้างล่างก็ต้องสะอาดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เขาสิควบคุมเรื่องอุณหภูมินำ
ครับผม
การค้าการขายทางด้านการปลูกมะเขือเทศทางนี้ถือว่าเป็นทางเลือกอีกวิธีหนึ่งสำหรับเกษตรกรผู้ที่กำลังแนมหาอาชีพใหม่ๆสำหรับผู้ที่สิกลับบ้านเนาะค่ะคุณวรพงษ์
ครับผมครับ
แสดงว่าการตลาดเรายังกว้างอยู่เนาะ
กว้างอยู่ครับผม
ยังกว้างอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็รักสุขภาพหันมากินของที่ปลอดสารเคมีกันหลายขึ้นสถานที่หม้องตั้งเอาบอกพี่น้องหน่อยค่ะหาพี่น้องผ่านไปผ่านมา
อยู่บ้านคำก้อมครับ
ถนน
ตำบลฝางคำถนน
เส้นดำตัดผ่านเนาะ
เส้นครับเส้นน้ำตัดผ่านทางไปบ้านฝางครับทางไป
เส้นชลประทาน
เส้นรับประทานโดมน้อยครับผม
ค่ะก็มีลูกค้าเขามาแวะเวียนซื้อจากเฮาเป็นประจำนอกจากนั้นแล้วบ่ได้มีแต่แค่เป็นบักเขือเทศอย่างเดียวเนาะเฮายังปลูกหลายๆอย่างแม่นบ่คะคุณวรพงษ์
ครับ ครับ ครับผมก็จะมีผู้พวกผักสวนครัวครับพวกผักสมุนไพรครับผม
มีอิหยังแหน่คะเป็นบักพริกก็มีแม่นบ่
ก็เป็นบักพริกเป็นผักสลัดโหระพาใบกะเพราครับผม
อันเป็นหยังต้องปลูกใส่กระสอบคะ
ก็คือการดูแลง่ายครับผม ก็การ วัชพืชก็จะบ่ค่อยหลายครับการให้ปุ๋ยให้น้ำเราก็ให้ ง่ายก็จะบ่เปลืองปุ๋ยเปลืองอันนั้นครับ
บอกง่ายๆคือมันเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่มีเวลาน้อยแล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่พื้นที่น้อยนำเนาะ
ครับผม พื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้ครับ
อ๋อแล้วเราก็ยังมีหลากหลายเนาะคือกระต่ายจั่งซี้คุณวรพงษ์เอามาใส่นี่ ปลูกต้นบักฮุ่งเนาะ
ครับผม
ปลูกต้นบักฮุ่งนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยนำเนาะ
ครับ
แล้วเขาใช้วัสดุอย่างอื่นมาปลูกนำอีกได้บ่คะ
ก็จะวัสดุเหลือใช้จากการเฮ็ดก่อสร้างเราก็เอากระเบื้องครับมา เรียงเฮ็ดเป็นแปลงผักยกพื้นขึ้นครับมันก็จะบ่ได้เปลือง อันปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปแล้วมันก็จะบ่ได้ละลายน้ำไปถิ้มไปไกลครับ
ดูแลง่ายเนาะ
ก็ดูแลง่ายวัชพืชก็จะบ่ค่อยหลายครับก็ ประหยัดเวลาเราเข้าไปอีกครับ
เก็บเมล็ดพันธุ์เองบ่คะนี่เป็นผักชีหอมนี่
อ่า ครับผมตัวนี้ก็กำลังจะ
อ๋อตัวนี้เก็บเมล็ดพันธุ์เองเนาะ
เฮ็ดเมล็ดเก็บเมล็ดพันธุ์เอง
ก็เริ่มอันนี้ไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวย่างผ่านมาทางนี้ผัดมาพ้อหมากอันนี้เด้บาดนี่
อือฮึ
มาโกยอยู่บ่คะคุณวรพงษ์
หมากขี้เกย
<laughs> หมากกี้โกย
<chuckles>
หมากอีหยัง
หมากองุ่นครับหมากองุ่น <chuckles>
มา อันพันธุ์อีหยังค่ะนี่พันธุ์หยังนี่
อันนี้จะเป็นพันธุ์ สุกเขียวครับ
อ๋อปลูกหลากหลายแฮงค่ะพี่น้องเป็นผักก็มีนี่ผักอีหยังคะนี่
อันนี้เขาเอิ้นสลัดคอสครับผม
สลัดคอดเนาะ
ครับ
อุ้ยมีหลากหลายเลยค่ะอันนี้เลี้ยงหยังคะคุณวรพงษ์
อันนี้บ่อหอยเชอรี่ครับ
อ๋อเลี้ยงหอยเชอรี่เลี้ยงเบิดซุอย่างตัวนี้อุ้ยบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้ออยู่ข้างทางนี่ล่ะ
ครับ
อันสิมีเห็น โดมนะคะเนาะสิเห็นโดม กันแมลงเป็นโดมปลูกผักอยู่ฝั่งทางนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคุณวรพงษ์ฝากหยังกับพี่น้องแหน่ค่ะท้ายแล้ว เชิญชวนพี่น้องผู้ที่ คิดว่าสิหันมาเฮ็ดทางด้านการเกษตรนี่ให้พี่น้องเขาเจ้าฝากเป็นแนวความคิดแหน่จ้ะ
ครับก็ อยากเชิญชวนให้มาทำเกษตรที่ ผสมผสาน และเป็นเกษตรอินทรีย์ครับเพื่อสุขภาพเพื่อ เป็น รายได้ของตัวเองอยู่ กับบ้านครับผม
ค่ะฝากเบอร์โทรศัพท์นำแหน่ค่ะคุณวรพงษ์
ครับเบอร์โทร 0611431598 ครับผม
ค่ะเบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะพี่น้องสนใจก็มาแวะเวียนมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งก็ได้นะคะเป็นศูนย์
ครับ
เครือข่ายสพกนะคะพี่น้องก็มาแวะเบิ่งมาชิมหมักองุ่นมาชิมหมักเชอรี่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไว้มื้อหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณวรพงษ์แสนวงศ์หลายๆที่ให้เยี่ยมชมแปลงเกษตรผสมผสานสวยๆขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผม